สวัสดีครับผมเช้าวันพุธนะครับผมมาอยู่ ที่สวนยางนะครับผมมาติดตาม สวนยางที่ถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับว่า มีดต่อไปมันจะออกไหมนะครับผมวันนี้ก็เป็นมีดแรกนะครับมีดแรก มีดแรกนะครับเมื่อเช้าผมเห็นเขากรีดนะครับก็พาทุกคนมาดูมาติดตามนะครับ ก็เป็นสวนของน้านะครับติดกับ สวนผมนะครับผมก็ น้าไม่เห็นนะครับพยายามมองเห็นมองดูน้าอยู่น้าไม่มานะครับผม วันนี้ก็ถือโอกาสมาพาทุกคนมาถ่ายดูนะครับมีดแรกของเขานะครับ หลังจากนะครับที่ผมลงคลิปไปนะครับก็มีบางคนคอมเมนต์ว่า ใช้สูตรนั้นดีสูตรนี้ไม่ดีนะครับผม คือนะครับผมไม่ได้มาโฆษณาว่าเขาใช้ ปุ๋ยสูตรไหนนะครับใช้อะไรนะครับแค่จะมา นำเสนอว่าสวนยางสวนนี้นะครับเขาใช้แบบนี้แบบนั้นนะครับผม ผมไม่ได้มีเจตนาจะโฆษณาแต่อย่างใดนะครับ ก็เลยไม่ไม่อยากจะบอกชื่อยี่ห้อโดยตรงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อะไรและก็ ไม่อยากให้ทุกคน เชื่อนะครับถ้ายังไม่ได้ลองทำนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูนะครับผมพูดไปก็เยอะนะครับวันนี้ก็มาแอบดูเช่นเคยนะครับ แอบดูนะครับทุกคนที่มาแอบดูก็นะครับจะโดน แจ้งตำรวจไหมเนี่ยมาแอบดูของเขานะครับ อันนี้นะครับนี่ต้นที่ผมถ่ายนะครับต้น ตายนิ่งนะครับนี่ตายนิ่ง วันนี้เป็นมีดแรกนะครับมีดแรกมีดแรก นี่ ออกเยอะนะครับนี่ออกเยอะนะครับ มีดแรกมีดสองมีดสามมีดสี่มีดสี่ก็น่าจะเกือบเต็มนะครับนี่นะมีดสี่ก็น่าจะเกือบเต็ม เป็นยางพันหกร้อยนะครับ ยังหยดอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวดูหยดนะดูดูหยด เอ๊ะนานหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับผมก็นี่เดี๋ยวไปดูต้นต้นนู้นต่อไปนะครับผม นี่ มีดแรกของเขานะครับว่าจะออกดีไหมต้นนี้ก็ ตายนิ่งแล้วก็ อาการสาหัสมากนะครับนี่อาการสาหัสมาก นี่ก็ไม่ค่อย ก็ออกอยู่นะครับผมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าออกนะครับ สามมีดสี่มีดก็น่าจะได้เยอะนะครับน่าจะเกินครึ่งถ้วยนะครับน่าจะ ถึงร่องนี้แน่นอนนะครับสี่มีดนะครับ นี่นะครับผมก็ไม่ได้ว่าโฆษณาจะใช้ปุ๋ยอะไรอะไรนะครับแต่แค่แค่อยากมานำเสนอนะครับว่า สวนน้านี่ ใช้อะไรมั่งนะครับบางท่านก็ถามว่าเอ้าแล้วทำไมพาดูแต่ต้น ที่ตายหนึ่งแล้วต้นธรรมดามันออกไหมนะครับก็ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับว่า เป็นต้นที่ออกปกตินะครับต้นที่ออกปกติมันจะออกเยอะไหมนะครับมีดหนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับโอ้ นี่นะครับนี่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  ครึ่งถ้วยนะครับครึ่งถ้วยเดี๋ยวเอาอะไรจิ้มดูนะครับ นี่ นี่นะครับครึ่งถ้วยเลยนะครับผมนี่ ยังหยดนะครับยังหยดไม่หมดนะครับนี่ นี่ เดี๋ยวผมหาจิ้มยางเขาอีกนะครับเจ้าของเขาก็ไม่มานะครับผมจะโดน แจ้งตำรวจไหมเนี่ย มาดูต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ ไม่ค่อยออกนะครับต้นนี้จะเริ่มอาการ ตายหนึ่งแล้วมั้งนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ นี่อันนี้ก็ออกเยอะอยู่นะครับครึ่งแต่ ไหลนะครับ ไหลออก ไหลออกนะครับผม น้ำยางก็เข้มข้นดีนะครับนี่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  ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ได้มาโฆษณาแต่อย่างใดนะครับก็ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆสนใจหรือลองทำก็จะดีมากนะครับผมอย่าไปเชื่อใครร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมส่วนนี้นะครับบางคนก็ยังไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรนะเขาใช้ สระโอดอเด็กอะไรเนี่ยแหละสองตัวนะครับเป็นฉีดพ่นนะครับแล้วก็ใส่ ปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ยยูเรียนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะทำตามก็ลองทำตามนะครับผมแค่มานำเสนอนะครับบอบอได้ขาย ปุ๋ยเด้อครับเดี๋ยวคลิปนี้ พอแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ